ครับผมเนาะ วันนี้พี่ๆหลายๆคนถามว่าทำ ข้าวไม้ไผ่ยังไงเอาให้มันสนิทกัน ที่สุดอย่างเงี้ยเนาะ เออมันก็ตอบยากนะถามว่าผมมีฝีมือไหมมันก็ผมก็ไม่มีหรอกครับ เนี่ย เวลาเรายังไม่ได้เรียบไม่ได้แต่งเงี้ยมันก็จะห่างๆเงี้ยนะ เป็นไม้ไผ่ แต่ว่าพี่ๆทำยังไงเอาให้มันเรียบอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับอ่าเนาะวิธีต่อให้เรียบอย่างนี้ทำยังไงอย่างเงี้ย มันเราก็อาศัยเทคนิค เล็กๆน้อยๆเนาะ ที่พี่ๆหลายคนก็อาจจะรู้แล้วก็ได้เนาะบางบางท่านก็ยังไม่เคยทำบางท่านก็อาจยังไม่รู้อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองแนะนำให้พี่ๆเขาดูเนาะเผื่อพี่ๆเขาจะนำปรับแล้วเอาไปใช้ เอาไปใช้ดูเผื่อเอาไปใช้ชีวิตประจำวันเนาะเพื่อจะทำให้ งานที่ว่าเราเวลาเราเข้าเข้าชิ้นงานเนี้ย เข้าเข้าชิ้นงานเนี้ยมันจะมันจะได้เรียบเนาะเนี่ยครับ เนี่ยครับผม มันจะไม่มีรูไม่มีร่องมีร่องก็แค่น้อยเดียวเนาะแค่อัดกาวไปอย่างเดียวมันก็อยู่แล้วอันนี้ผมทำพื้นเนาะ ทำพื้นอัดแต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานนะ อ่าเนี่ยครับผมอันนี้แผ่นยาว แต่ยาวจะสั้นมันก็เหมือนกันนั่นแหละครับเนี่ยอันนี้ยาวสองสองเมตรกว่านะ อ่าเวลามาสั้นๆในยาวก็ทำคล้ายๆกันแต่ว่าเวลาชิ้นงานสั้นๆนะเนาะจะทำให้เข้าเรียบ ได้ไงอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวทำให้พี่ๆเขาดูเนาะ สักอันหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาช่วยจับโทรศัพท์ให้นะครับ อ่าโอเคนะมีคนถ่ายให้ อ่าเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนนะ อู้เครื่องมือแบบบ้านๆครับ เสียงดังหน่อยนะ อ่า นะครับ เดี๋ยวพี่ๆเขามาดูเนาะ จากที่ว่ามันมันไม่เรียบนะ ผมผมจะเอาก็เอาคู่นี้แหละครับ เออเมื่อกี้มันห่างอยู่นะเดี๋ยวพี่ก็ลองมาดูเนาะ มันมันมันจะกินมันมันจะเรียบเลยครับเนี่ย เนี่ยครับผม ชิ้นงานออกมามันจะ แทบจะไม่มีรูมีร่องเลยอย่างเงี้ยนะครับผมชิ้นงานออกมาเนาะ คือถ้ามันยังไม่เรียบจริงๆเราก็เก็บงานอีกอีกอีกรอบหนึ่งมันก็โอเคละอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยนะที่พี่ลอง ลองเอาไปทำดูนะครับผมกับทริปนี้เนาะการเข้าไม้ไผ่ให้มัน สนิทอย่างเงี้ยมันมันจะไม่กาวไม่ค่อยติดนะ ถ้าอย่างเงี้ยกาวติดแน่นอนครับผม โอเคนะครับทริปนี้เท่านี้ก่อนนะครับกับวิธีการที่ว่า ข้าวไม้ยังไงให้มันสนิทง่ายที่สุดอย่างเงี้ยนะครับผมครับสวัสดีครับ